โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โรงเรียนบ้านหนองบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง กิจกรรมสืบเสาะ โดยเด็กหญิงปรีชญาแก้วแท้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ดอกไม้หลากสี มหัศจรรย์สีสันของดอกไม้
อ่าที่ทุกคนเอามาเนี่ยมันมีสีต่างกันใช่ไหมคะอ่าสีที่มันต่างๆกันเนี่ยแหละ เราเรียกมันว่าอะไร กลีบดอก อ่า ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีเหลือง สีชมพู สีขาว สีแดง สีส้ม เออ เราเรียกมันว่ากลีบดอก ทำไมมันถึงมีลวดลายสีสันที่สวยงาม เพราะอะไรคะ รู้หรือเปล่า เพราะว่ามันต้องเป็นยังไง เอาไว้ล่อแมลง เพื่อให้แมลงมาช่วยอะไรคะ ผสมเกสร เออ เอาไว้ล่อแมลง สียิ่งสีสันสวยงามแมลงชอบไหม ชอบ เออ เราชอบไหม เออ อ่า นี่กลีบดอกรู้จักแล้ว ต่อไป นี่ เกสรตัวผู้อ่า เกสรตัวผู้
เออ
ตรงนู้น หนูหนูเอาไปหนูเอาตรงนู้น
ระวังรถ